ไว้ ไอ้ ไฟดับเหรอ เฮ้ย
นี่หันแล้วหันแล้วหนีหนีหนีไกลๆเลยหนีไกลเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮีย มันตามขึ้นไปข้างบนสัตว์
เข้าล็อกเกอร์ปิดเลย
ไอ้เฮีย เรียบร้อย ไอ้เฮียก็กูวิ่งตามมันเลยอ่ะ
มันไวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่คือเราวิ่งเราวิ่งนำหน้ามัน เออวิ่งมาเดียวกันไอ้เหี้ย
อืม
สัตว์
อี
ห่วยอันนี้เราจะวิ่งหนีมันนะไม่ใช่เราวิ่งไปตามตูดมัน
จำ จำ
วิ่งเราแบบดิจิตอลสัตว์กูขนลุกอีกแล้ว